วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องการบวชหน้าไฟหรือหน้าศพ ซึ่งหลายคนนั้นได้เชื่อว่าผู้ตายนั้นจะได้เกาะชายผ้าเหลืองไปป่าช้าหรือเชิงตะกอน หรือว่าผู้ตายนั้นจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสู่สวงสวรรค์ ซึ่งคนโบราณนั้นได้ซ่อนข้อคิดปริศนาว่าการบวชหน้าไฟหรือบวชหน้าศพนั้น ความจริงนั้นเป็นการปรงธรรมสังเวชต่อการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตาย ซึ่งทำให้เกิดการเบื่อหน่ายต่อชีวิตในโลกียวิสัย โดยไม่ประสงค์ที่จะอยู่ในเพศของฆราวาส แล้วก็มีความยินดีพอใจในสมณเพศ มุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นสู่มรรคผลนิพพานนั่นเอง ธรรมะสวัสดี